มีจังไหนครับมีจังไหน
วัดวัดวัด
เปล่าเปล่าเช็คไง
เช็คเหรอ ยังไม่มีเลยเมื่อกี้กูเดินผ่านกอล์ฟอ่ะเมื่อกี้กูเดินผ่านกอล์ฟอ่ะ
ทำไมมุมมองมันทำไมมุมมองมัน
ปิ้ง ปิ้งแบบปิ้งสัสๆอะเดินไปด้านหน้าวิ่งไปด้านหลังเลยบางครั้งปิ้งแบบ
เปิดไมค์อะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาต่อไป
เปิดแล้วทำไมอ่ะมึงก็บอก
ลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวตาต่อไปปรับ
ทำไม
ไม่
ก็มึงเข้าใจคำว่าแบบ
มีอะไร
ไม่มีอะไร
skip นะ skip
เออ skip skip
skip อะ
ไม่รู้
กูไม่มีอะไรอ่ะกู
ไม่คือกูเช็คคนตายไงว่ามีคนตายหรือเปล่า
อ๋อแค่เช็คนะแค่เช็คนะ
เป็น impostor ใช่ไหม
เอ
แล้วเป็น impostor
แปลกนะว่าคนเช็คกันแปลก
เออ
อ๋อเย่
เออ
เออ
เฮ้ยแต่แบบนี้มันทำให้ศพหายนะเออแบบนี้มันทำให้ศพมันหายนะ
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Hi, how are you?
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
ใครใครยังไม่มีคนตายเลย
ก็ไม่ใช่ impostor ก็ไม่ใช่ impostor ก็ไม่ใช่ impostor แน่ๆเพราะว่าอันนี้คือตามตามดูแล้วตามดูติดตลอด
ใช่เหรอ
แล้วมันไม่ใช่แน่ๆใช่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
ปิ้งปิ้งแดแบบ
คนที่สงสัยคือใครมีใครรู้ไหมคนที่สงสัยอ่ะ
กูรู้กูรู้กูสงสัยใครรู้ป่ะ
ใคร
กูสงสัยมานี่เว้ย
ๆไม่กูใส่ตอนนั้นกูใส่กูใส่อี
แต่ไอ้มณีอ่ะคือมันตามผมตลอด
เออกูใส่มานี่
กูใส่กูกูฝั่งเอ้ยกูใส่ใส่อีสุด
กูสงสัยไออีทกับมานี่
Bro, what are you talking about, man?
เออกูใส่อีไอ้เหี้ยคือขำตอนแรก
อี
บอกใครเป็นฆาตกรมันจะข
ไม่น่าใช่
มันอีอ่ะมันอ่านมันอี
ไม่เราต้องดูว่าใครเป็นคนที่เล่นเกมช้าที่สุด
เออ
มันไม่
แต่แต่จะบอกกันนะว่า เอ่อฟีฟีทำทัสเสร็จหมดแล้วอ่าฟีทำทัสเสร็จหมดแล้ว
ฉันยังทำไม่เสร็จฉันยังทำไม่เสร็จ
อันนั้น
กูทำเสร็จแล้วกูทำเสร็จแล้ว
เขาไอ้คนที่เป็น impostor ก็นั่นแหละนะ รักโคย
มึงเชื่อ
ตอน
มึงเชื่อกูปะ
เสร็จหมดแล้วเพราะตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
มานี่เป็นเว้ย
แน่ใจนะมึงแน่ใจนะ
อ่าแน่ใจนะแน่ใจนะโอเคอ่ะเรา
แน่ใจนะ
เราโหวต เราโหวตนะอ่ะเราโหวตนะ
ลองอีทเชื่อกูลองอีทลองอีทลองอีท
อ่ะ
เอามาเอาไม่
มึงโหวตใคร
ไม่ไม่
โหวตเลย
กูนะ
ฉันอ่านเมนี่
ไอ้อีทโหวตดี
ตอนนี้ผมไม่โหวต
ตอนแรกอีทสามอ่ะ
อ้าว
ตอนแรกอีทสาม
ตอนนี้ผมไม่โหวต
ตอนแรกอีทสาม
เออ
ใคร skip วะเฮ้ยเฮ้ยฟิตน่าสงสัยฟิตน่าสงสัยฟิตกด skip ฟิตน่าสงสัย
อ้าว
ไม่นะ
น่าสงสัย
เจ็ด
What is it
Man, I'm dead.
Hold on.
อ่าเริ่มแล้ว
อ่า impostor ทำงานเลย โอเค
ฟ้า
อ่ะอ่าโอเค อธิบายฟังคือเจอเจอในห้องที่เป็นห้องห้องหนังสืออะใช่ไหมแต่เขาที่มาด้วยกันสีแดงกับสีขาวอะ อ่า
อยู่ด้วยกัน
ใช่เดินมาเดินมาด้วยกันเดิน
แหละ
เดินเดินเราจับปิดไฟมาเออเดินที่แบบผ่านมาจะปิดไฟด้วยกันอะ เออ
ไม่คือตอนนั้นผมกำลังไปปิดไฟไงเข้าใจไหมแล้วผมก็ไปเจอสีขาวแบบนี้ผมก็เลยตามสีขาวไป
อ่ะอันนี้คือทีนี้อ่ะเราอยู่ด้วยกันสามคนแสดงว่าไม่มีคนเป็น impostor แน่ๆอ่ะฮะแสดงว่าอีกสองคนน่าสงสัย
มึงฟังกู กูและใครเป็น
อ่ะฮะ
กูและใครเป็น
อ่ะฮะ
ไอไอไอแพะเป็น
Whoa, whoa, whoa.
นี่อะไรวะเน็ต
เป็น
เน็ต
แพะเป็น
ปิงกูไปแล้วเหรอ
แพะเป็นมา
ไอ้นี่มึงสงสัยคนเน็ตปิงเหรอ
กูเบื่อว่ะ
น่าเบื่อว่ะ
เดี๋ยว
มันพูดเลยอะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ เป็นเลยอ่ะ ไม่เป็นอ่ะเอาไว้มาก
ไอ้เหี้ยแพ้มึงไม่เนียนเลย
ปิงก็ปิงเล่นก็เล่นไม่เป็น
ฆาตกรเล่นไม่เป็น
ไอ้แพ้เอ้ยไปฝึก skill กลางปอแล้ว
ไอ้แพ้ว่ะ
ไอ้
อ่ะแล้วมึงแล้วมึงบอกว่าอะไรกูเป็น
ปิงก็แตก
แพ้
ลงกู
แต่แต่มันนี่เป็นใช่ปะ
ใช่มันนี่เป็น
มันนี่เป็นใช่ปะมันนี่
เออ
ไอ้นี่เว้ย
Hello guys, welcome to my mind.
Run.
ตายแล้วหนึ่ง
มาถึงมีคนตายเลยอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว self report เนี่ยไอ้ self report อ้าว
เฮ้ย self report แน่เลย self report แน่เลย
ไอ้สีดำมีไหนไม่มีสีดำมันไม่มีสีดำ
มันไม่มี
ไม่รู้ไม่รู้ถามำไม่รู้สีเข้มๆมามันเดินไปก่อนหน้าตอนไฟดับอ่ะ
มันไม่มีสีด ไม่ใช่เรานะเราอยู่กับเราอยู่กับฮาซันนะเราอยู่กับฮาซัน
ฟังกู
ได้
สีสีเข้มมีคนเดียว
เรายังมีหลักฐานยังไม่พอเลย
ตู้
ใช่ว่าทำ quest เราโหลดอยู่
skip ก่อนไหม
skip ก่อนไหม
เอาปะล่ะ
อ่า
skip ก่อน
skip ก่อน skip ก่อนก็ได้มา skip ก่อนมา skip ก่อนมาอ่า skip ก่อนเรายัง
ถ้ามันเกมเรื่องเลยวะหรือว่าเป็น
เออเหมือนเกมมาเลยอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ยใครใครคือคนที่ขาวอ่ะ
ฮาซันฮาซันก็ดิฮาซันกด skip ดิสวย
เออ
ไอ้เหี้ย
เป็นซันจริง
เพื่อนกูไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้วอ่ะอิดไปแล้ว
บ๊ายบายไป
เออลาก่อนอิดอิดไม่เป็นสิทธิ์พูดแล้วลาก่อนอิดอิดตายไปแล้ว
Oh shit. Here we go again.
Oh shit! A rat!
อ้าว
ไปเจอห้องตอนห้องห้องน้ำอ่ะห้องห้องน้ำที่มีผ้าผ้าไอ้ผ้าขนหนูเยอะๆ
ห้องน้ำที่ที่ไหนวะ
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ขอพูดหน่อยนะฉันอยากรู้ว่าใครคือใครอ่ะใครคือใครแค่อยากรู้อ่ะ
คือฉันไม่คือฉันเดินอยู่ไปเจอศพฮาฟิตเว้ย
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
แล้วก็ในนั้นไม่มีใครเลย
ห้อง
ห้องน้ำอยู่ตรงด้านล่างด้านล่างห้องสมุด
เออ
ใช่ปะ
เออใช่ใช่ใช่ตรงขึ้นมาก็จะเจอห้องสมุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่มันเปิดประตูได้เหรอ
มัน
ใช่ใช่ใช่อันนั้น
อ่า
มันจะมีเปิดประตูอยู่ที่เสียบบัตรอะเอาไงมีหลักฐานพอปะ
ไม่ไม่มีไม่มีใครเห็นในนั้นเลยอะคือไม่เห็นใครเดินผ่านเลย
ใช่
กูกำลังไปไอ้นี่กับอะไรอ่ะไอ้พี่เอกตัวปลอมอ่ะ
เอาเอาง่ายคือใครใครอยู่ห้องใครอยู่ห้องห้องน้ำใกล้ที่สุด
ใช่คือคนตัวข่าวอ่ะไม่เป็นแน่นอนเพราะผมเดินกับเขาอ่ะผมเดินอยู่กับเขาตลอดอ่ะ
เห็นเห็นสีน้ำเงินเดินมันเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มัน
เขาเดินแบบ
มันเป็นลิฟต์เหรอ
ใช่ใช่เอาไง
เออ
มีหลักฐานให้เพียงพอไอ้เหี้ย
เอาไงดีครับพี่น้อง
เรายังไม่โหวตใครเลยเนี่ย
ต้องต้องต้องโหวตแล้วต้องโหวตแล้วใครน่าสงสัยสุดอ่ะ
หรือหรือว่าหรือว่าจะแบบอยู่ด้วยกันเลยแบบเอออยู่ด้วยกันเลยไง
โอกาสตายสูงมากเลย
เออแบบมันจะได้แบบ
อยู่ด้วยกันประมาณ
ถ้าอยู่ด้วยกันอะแต่ถ้าฆาตกรแบบฆ่าฆ่าทีเดียวสองคน
เออนั่นดิ
ฆาตกรสองคนเหรอ
เอาไงใช่ใช่ใช่ฆาตกรยังเหลือสองคนเรายังไม่ได้โหวตใครเลย
อ่า
ทำไมวะ
โหวตใครดี
เออ
ถ้ามัน double kill คือแพ้นะแม้จะเหลือ impostor มี innocent อยู่คนหนึ่งแต่มันก็แพ้เลย
งั้นกู skip กันกูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่อยากโหวตสุ่มสี่สุ่มห้าว่ะ
skip เหมือนกัน
อ่ะ skip skip
innocent สองคนยังอยู่ได้แต่ถ้ามันเหลือคนเดียว
เงินสงสัย
เฮ้ยมีคนสงสัย
แล้วหนึ่ง
สงสัยสองเลยล่ะโดนสงสัย
Yeah, boy.
คือสงสัยอย่างหนึ่งคือตอนที่อ่าไฟดับไฟดับอ่ะไฟยิดเดินผ่านไปเลยอ่ะฮะคือตอนนั้นคือกำลังเดินไปซ่อมไฟทีนี้เห็นไฟอ่ะเดินไปแบบไม่สนใจเลยเลย
คือฉันอยู่กับฉันฉันอยู่กับแมนนี่แล้วก็ฉันฉันก็หลงทางไม่รู้ไปทางไหนดีคือไม่คิดว่าห้องน้ำห้องน้ำมันทางตันต้องไปทางเดียวอ่ะ
ไอ้เกี้ยวเป็นไฟเพราะว่าไอ้ไฟดับคือคือเดินมาเลยคือไฟดับอ่ะแล้วคือตรงนั้นอ่ะมันเป็นจุดซ่อมไฟพอดีแล้วอิทไม่เดินกลับไป ฉันก็เลยสงสัย
ไอ้กินอยู่กับฉัน
ใช่เหรอก็อยู่กับมึงตอนไหนเนี่ย
ก็คือคือกูเห็นมึงจะวิ่งไปซ่อมไฟกูก็เลยไม่ได้
กูไล่ตามมึงตั้งแต่มึงนั่งทำ quest ไอ้ก้อนคริสตัลใหญ่ๆแล้ว
มึงมึงฟังกูนะ
เออ
ใช่
มันหยุดมึงเดินสวนกับกูฟรีเมื่อกี้เดินสวน
พอไฟเปิดปุ๊บฉันก็อยู่กับนายต่อ
แต่ก็ไม่มั่นใจอยู่ดี
วิ่งตามนายตลอด
ก็ เพราะว่าถ้าทางงานคงฆ่าไปแล้วล่ะทางงานคงฆ่าไปแล้ว ถ้าเดินผ่านกันนั้นนะ
มึงฟังกูก่อนนะ
อ่ะ skip แล้วกัน skip มา
แล้วแต่แล้วแต่
skip อ่ะ
ไม่มี
โอ้
ไอ้เพิ่งอ่ะเราก็คุยก่อนนะ
อ้าวไม่ทัน
อ่ะ skip เลยแล้วกันนะ
skip ไป
มาโหวต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
skip เลยมา เออ
เอ้า
เอาพี่
อ้าวอ้าวอ้าว
ดีฟาว
อ่า
เดบอดี้ฟาว
กูรู้ฟังกูฟังกู
อ่าฟังฟังฟัง
ฟังกูนะ คือไอ้พี่เอกตัวปลอมมันเดินมาเว้ยมันเดินมาจากทางนั้นเลย
ใครนะใครนะ
เอกตัวปลอม
ก็คืออีกตัวปลอม
ไอ้มิสเตอร์อะไรนะ
อ่าโอเค
Hey yo, what the fuck?
นี่แหละไอ้ตัวปลอมไอ้ตัวปลอมไปทำ
คือตอนนั้นคือตอนนั้นกูเดินมากับไอ้ไอ้ฮาฟิสใช่ไหมแล้วก็แล้วก็แล้วก็เดินเดินมาเดินมาเจอก๊อฟที่ไลบรารี
ไม่ใช่แน่นอน เพราะว่าเดินสวนกันตอนนั้นไม่ใช่ แล้วก็
ไม่ใช่กินเขาจะนั่งตาม
แล้วก็เจอศพพอดี
ไอ้กินไอ้กินมึงเห็นมึงเห็นไอ้นี่บ้าหลอดกูขึ้นใช่ป่ะตอนกูทำเสร็จอ่ะ
อ่าฮะเห็นเห็นเห็น
เออนั่นแหละ คือกูสงสัยมิสเตอร์ทีที่สุดแล้วเว้ยคือถ้ามันเดินเจอกูใช่ป่ะมันชอบหยุดก่อนเว้ยแต่ทีเนี้ยมันเดินเลยไปเลยเว้ย
ใช่
มันเหมือนมันกลัว
อ่าอ่าฉันขอแย้งหนึ่งคือฉันคิดว่าไม่ใช่เพราะว่าเออเขาซ่อมไฟ
ทำ quest
เขาซ่อมไฟคือฉันเห็นว่าเขาซ่อมไฟฉันเลยอ่ะคิดว่าไม่ใช่ละอ่ะไม่ใช่ละอ่ะฉันเห็นเขาซ่อมไฟ
ตอนนี้มีใครสงสัยอื่นไหม
อ่ะมา
แล้วแล้วเมื่อกี้ใครใคร
ไม่กูทำอย่างเดียวคือวิ่งตามมึง
ใครจะคุย
ใครใครใครเดินมาเจอกูใครเดินมาเจอกูเมื่อกี้
คือกูกับไอ้กูกับไอ้ฟิตเจอเดินเจอมึง
ใช่ปะกูไอ้ฟิต
แล้วแล้วก็เจอศพที่นั่นพอดีเลย
ไอ้โฮปไอ้โฮปไอ้โฮปแน่ไอ้โฮป
แล้วมาได้ไงวะ
เฮ้ยอีเงียบๆอย่างงี้มึงอาจจะมีประเด็นก็ได้
เออไออีมันเงียบอ่ะเชื่อกูดิ
นะ
ลูฟี่ไม่ใช่แน่ๆลูฟี่
กูไม่ได้เห็นอะกูไม่ได้เห็นอะไรเลยไงกูจะพูดอะไรกูมีอะไรจะพูด
อ่าเราเสร็จสำหรับวันทุกคนโหวตเลยมาอ่ะใครเอาใครเลย
แล้วแต่แล้วแต่
เลยมา
อีอีอย่าโลอีอีนิ่งอีนิ่ง
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
No, don't do it!
Yeah, boy.
น่าสงสัยมีความน่าสงสัย
พยายามที่ผมจะตอนที่ผมจะข้ามไปอ่ะผมเห็นใครไม่รู้แต่ผมไม่ได้
เออนะพูดแล้วนะพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
ผมจะข้ามไปอ่ะผม
เออ
เห็นสีขาวอยู่กับใครไม่รู้
ไอ้สีขาวอยู่กับใครไม่รู้
ผมไม่ได้สังเกตเพราะ
อ่านี่บอกกันนะอ่ะอ่าคือตอนนี้คือกำลังจะไปทำ quest เชื่อมไฟให้เสร็จ
เมื่อกี้กูอยู่กับไอ้พิพัฒน์พิพัฒน์เนี่ยใครคือใครอ่ะ
อ๋อกิอ๋อ
ฉัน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 เองฉันเอง
เออนั่นแหละกูอยู่กับไอ้
ฉะนั้นฉันคิดว่าอ่าอาจจะจะเป็นซันอาจจะเป็นซันอ่ะ
กี้
กำลังกำลังเดินเดินไปห้องประชุมใช่ไหมไอเดินไปห้อง
เออกำลังจะขึ้นบันไดไปแล้วเมื่อกี้เออ
โอเคนะอ่ะสมมติซันนะสมมติซันนะโอเค
แล้วแต่เลยอ่ะ
มาหาบูไปหา
ซัน
เอ็มพอ
ใครคือซันวะ
ฉันขอโทษ
ออลีขาว
อลีขาวอลีขาวฉันขอโทษนะฮะซันไม่
ลาก่อนซัน
Why are you crying?
ลาก่อนซัน
โอ้มันแย่งสีไปโพนะครับจังหวะนี้
เออ ลาก่อนโลกนี้ตัวกระแสโหดร้าย
Got him!
Look at this dude.
I'm about to end this man's whole career.
Go crazy! Ah, go stupid! Ah!
ไออีทอีทเป็นไออีทเป็นไออีท
ฮะ
ทุกคนขอถามหน่อยทุกคนขอถามหน่อยมีใครมี quest อะไรบ้างอ่ะมีใคร quest อะไรบ้างอ่ะ
คือฉันคือฉันมี quest เก็บเก็บเก็บผ้าเก็บผ้าเก็บผ้าขนหนูในในห้องน้ำอ่ะ
กำลังใช่กูนะไอ้กูนะใช่กูนะ
กำลัง
เก็บใครอ่ะ
ยัง
ใช่กูนะรอบนี้ไอ้ก็เป็นคน
quest ไหมหมด
ไอ้เหี้ยอยู่ดี
ใครอะ
โอ้ยอยู่ดีๆกูเฉย
เฮ้ยมึงหยุดก่อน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 
เงียบ
เฮ้ยเชื่อกูนะรอบนี้
ฟังกูนะไม่มึงฟังกูมึงฟังกูนะทุกคนอ่ะ คือไอ้ไอ้อีทอะไม่ได้เป็น
อ่ะ
ไอ้อีทไม่ได้เป็นไอ้ลูฟี่เป็น
What?
ไอ้ลูฟี่มันเดินผ่านไปเว้ยมันเดินผ่านไปเมื่อกี้เว้ยมันเดินผ่านมาจากด้านล่างเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว what what
เฮียร้านตัวดิ
เชื่อกู
ปีนายแล้วมี
ใจ ข้าขอใช้สารเตี้ย
มามา
ใน ข้าคือ
มากูรับละมากูรับละมา
เอางี้เอางี้ถ้ารอบนี้หมด
จะนอนเลย
มา
แล้วแต่
เลยมา
ไอฟรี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 
คิดให้ดี
เลยมาอ่ะโหวตกูมาเลยมาโอเคโหวตกูมาเลยมาแล้วพวกมึงจะเสียใจ
เออกูเชื่อเพราะหนึ่งเลยก็เป็นรอบนี้ก็เป็นเชื่อกู
เออก็
ให้ดี
ก็ว่าไง
เชื่อกูนะรอบ
ก๊อฟแน่เลยก๊อฟแน่เลย
เนี่ยฟัง
ถ้าไม่ใช่ลูกพี่ก๊อฟแน่เลย
จะเสียใจ
Oh my god!
Get over here! Huh?
ฟังกู
อ่ะ
ฟังกูนะทุกคนฟังกู
ฟังฟัง
ฟังฟังฟัง
มานีเป็นมานีเป็นตอนแรกกูอยู่ในห้องเว้ยอยู่ในห้องอยู่คนเดียวเว้ย
โอ้ยทุกคน
และห้องนั้น
IMHOPE ตอนนี้มานี
มึงอย่าดูต้องเป็นดิก๊อฟ
คือทำไมต้องเป็นกูด้วยทำไมทำไมต้องเป็นพวกกูด้วยอ่ะ
มึงมึงมึงฟังกูนะคือกูอยู่ในห้องกูอยู่ในห้องที่มันมีทางออกทางเดียวเว้ยเออแล้วมันไม่ได้เดินเข้ามาเว้ยกูเห็นนะแล้วมันแบบด้านล่างด้านข้างมีท่อเว้ยมีท่อ
เอ้ยแต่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 กูมีข้อพิสูจน์นะว่ามันนีไม่เป็นเว้ยคือตอนนั้นอ่ะคือกูอยู่ตรงกูอยู่ตรงไอ้บันไดบันไดลิงเว้ยแล้วก็ไอ้มันนีมันนีกำลังมามันนีกำลังจะปีนขึ้นมาเว้ยแต่มันนีแต่มันนีไม่ฆ่าเราเว้ย
ทำไมพูดไม่ได้ยินน่ะขึ้นมาจากห้องข้างล่าง
นั่นแหละนั่นแหละคือมันนีขึ้นมาปุ๊บแล้วมันมันนีมีสิทธิ์ที่จะฆ่าเราแต่มันนีไม่ฆ่าเราไงเออ
ใช่สีขาวมาจากไหนนี่คือนี่เดินเข้ามายังไม่เจอสีขาวเลย
เออ
เออนะแปลกๆแล้วว่ามันแปลกๆแล้ว
เออเขาใส่หลายมั่วไอ้เหี้ย
หลังมั่วเลย
โหวตกูเลยโหวตกูเลยโหวตกูเลย
จะกดคิวไอ้กอล์ฟจะกดคิวแล้วเผลอไปกดโดน
คิวพูดความจริง
เออเออกูว่าก๊อฟแน่เลยเหี้ย
ก๊อฟเป็นแน่เลยโทษมั่วมากเลย
โหวตกูจะกดคิวแล้วเผลอไปกดโดนปุ่มกด emergency เปล่า
นายมีอะไรจะสารภาพไหมก๊อฟแบบมีอะไรจะสั่งเสียไหมก๊อฟ
มีอะไรจะสารภาพไหม
มันก็ต้องพูด
กูดิมึงโหวตอ่ะแล้วมึงโดนฆ่าอีกคนดึงมึงตายแล้วเว้ย
ใช่ปะ
เออ
ไม่หรอกมันจบแล้วเปล่าหรือยัง
impostor มีสองคนเว้ย
เออใช่
ก็จริง
ก็ใช่ไงแบบมึงคนแรกเลยก็
เออไม่แล้วก็
เจอกันพวกมึง
Tonight, we're gonna let it up. Tonight, we're gonna let it up. Just like the sunrise, we're gonna let it up. Now.